ต่อมาด้านบนเพื่อนๆสังเกต จะใช้ตัวอักษรสีดำผมว่ามันเท่นะ มันดูเท่มากเลยนะครับ โดยรวมนี่คือการออกแบบดีไซน์เนี่ยผมให้คะแนนเต็มเลยผมว่ามันสวยมาก สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้นะครับผมก็มีนาฬิกา G-Shock รุ่นพิเศษครับที่อยากจะให้กับเพื่อนๆนะครับได้รู้จัก นี่คือนาฬิกาที่ผมได้พูดถึงในวันนี้เจ้า Casio G-Shock DARUMA SERIES รุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อรหัสรุ่นว่า GA หนึ่งร้อย ดี เอ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งถูกวางจำหน่ายนะครับในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับ และอีกความหมายหนึ่งที่ผมอยากจะเอาตัวนี้มาให้กับเพื่อนๆได้ชมนะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมีชื่อความหมายที่ดีมากคือ DARUMA SERIES ดารุมะเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาล้มลุกของประเทศญี่ปุ่นนะครับมีหน้าตาของเขาเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับตุ๊กตาล้มลุก คือผมอยากจะสื่อให้กับเพื่อนๆได้รู้ว่านะครับผมอยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆนะครับได้สู้กับโลกที่กำลังเจอในขณะนี้นะครับได้สู้กับสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆเครียดในขณะนี้ ผมอยากจะให้กำลังใจนะครับก็เลยเอาตัวนี้มาให้กับเพื่อนๆได้ชม เอาละครับก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของนาฬิกาแล้วก็แพคเกจจิ้งเรามาดูในส่วนของกล่องด้านนอกก่อนเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Limited Edition และเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าดารุมะนี่คือดารุมะนะดารุมะคืออะไรแล้วก็มีความหมายทางคติธรรมอย่างไรบ้างนะครับบอกเลยรุ่นนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆครับเอาล่ะมาชมกล่องกันก่อนเลย นี่คือกล่องภายนอกของนาฬิการุ่นนี้นะครับจะเป็นกล่องสีดำแววทั้งกล่องเลยนะครับด้านบนจะเป็นตัวอักษรสีทองทั้งหมด ด้านหลังครับจะมีในส่วนของชื่อรหัสรุ่นนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะรุ่นนี้จะใช้ชื่อรหัสรุ่นว่า GA หนึ่งร้อย ดี เอ สี่ เอ เจ อาร์ รหัสโมดูลเครื่องคือ ห้าศูนย์แปดหนึ่ง รุ่นนี้นะครับใช้โมเดล GA หนึ่งร้อย เป็นโมเดลพื้นฐาน ดี เอ คือดารุมะ สี่ คือสีแดงนะครับนี่คือความหมายของเขานะครับและ เจ อาร์ คือสินค้าที่ขายในประเทศญี่ปุ่นอย่างเดียวเท่านั้น ขอย้ำนะครับว่า เจ อาร์ หมายถึงสินค้าที่ขายในประเทศญี่ปุ่นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นตัวนี้เนี่ยต้องเป็นตัวนำเข้าอย่างเดียวนะครับโอเคนี่คือความหมายทั้งหมดและสังเกตด้านบนจะไม่มีสติกเกอร์ของ ซี เอ็ม จี อ่ะอันนี้คือจุดจุดที่อยากจะบอกนะครับถ้าเป็นสินค้านำเข้าจะไม่มีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับเอาล่ะคราวนี้มาดูอุปกรณ์ด้านในกันอุปกรณ์ด้านในออกผมเอาออกมาแล้วอุปกรณ์ด้านในแต่อยากให้ดูตรงนี้ก่อน ในส่วนของผู้ออกแบบครับนี่ข้างหลังจะเขียนว่านะฮะข้างในจะเขียนว่า The Black Eye Patch นะครับ The Black Eye Patch เนี่ยเป็นแบรนด์ชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นแบรนด์สินค้า street ชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นเขามาออกแบบ packaging ให้กับนาฬิการุ่นนี้แล้วก็มาช่วยออกแบบในส่วนของนาฬิกาให้กับนาฬิการุ่นนี้นะครับเอาล่ะมาดูอุปกรณ์ที่ได้มานะครับก็จะมีในส่วนของคู่มือนี่คือคู่มือของนาฬิกาครับจะเป็นคู่มือกลมๆแบบนี้เลยหลายๆคนก็ถามผมเข้ามาเหมือนกันว่าได้คู่มือแบบนี้มามันคือสินค้าของแท้หรือสินค้าของปลอมต้องบอกนะครับว่าคู่มือแบบนี้เป็นต้องจะต้องเป็นนาฬิกาที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะมีคู่มือแบบนี้และไม่ใช่ของปลอมนะครับนี่ต้องบอกไว้เลยต่อมาครับที่อยากให้ดูอีกก็คือในส่วนของ การ์ด ในกล่องจะมีแถมการ์ดแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ จะเป็นการ์ดรูปลายดารุมะ นี่คือในส่วนของดารุมะนะครับ ตุ๊กตาเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครื่องรางพิเศษของประเทศญี่ปุ่น ด้านหลัง มีเขียนเลยครับว่า G-Shock Packaging by เนี่ยฮะบอกเลย The Black Eye Patch นะครับ Made in Japan นะครับ สินค้าผลิตในประเทศญี่ปุ่น คราวนี้มาดูในส่วนของกล่องโลหะกันบ้าง คือกล่องโลหะรุ่นนี้ผมว่ามีความพิเศษนะ ผมว่าเขาออกแบบมาดีแล้วก็สวยงามครับไปเพื่อนดู คือน่าเก็บสะสม นี่ครับ เป็นสีแดงที่สวยงามมากๆ นี่ครับ นี่คือลวดลายของดารุมะ ดารุมะนะครับจะเป็นตุ๊กตาประจำชาติ เป็นเครื่องรางยอดนิยมของประเทศญี่ปุ่นเลย รูปร่างของเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายกับตุ๊กตาล้มลุก และก็จะมีความหมายทางคติธรรมบนหน้าตาของเขาเนี่ยแบบเยอะมากเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆสังเกตคิ้ว คิ้วนี้นะครับจะมีลักษณะคล้ายกับนกกระเรียน ด้านล่างครับ ตรงเคราตรงนี้นี่คือเครานะครับ เคราของเขาเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายกับเต่า ดังนั้นจึงมีความหมายอย่างนี้ครับว่านกกระเรียนพันปี เต่าหมื่นปีนะครับ นี่คือความเปรียบคำเปรียบเทียบของเขา หมายถึงการมีชีวิตที่ยืนยาว นี่คือความหมายทางคติธรรมของเขานะครับ ส่วนในส่วนของ ตัวของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงทั้งหมดเห็นไหมดารุมะเนี่ยจะมีร่างกายที่เป็นสีแดง จะเป็นตัวสีแดงเนี่ย จากตัวสีแดงตรงนี้นะครับ เขาได้รับคติธรรมมาจากในส่วนของพระโพธิสัตว์ธรรมที่ใช้จีวรสีแดง ดังนั้นดารุมะจึงมี รูปร่างนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นสีแดงทั้งหมดเลย และคนญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าสีแดงเนี่ยจะขับไล่ภูตผีปีศาจให้ นี่นี่คือเอ่อความหมายของดารุมะที่อยู่ด้านในของดารุมะนะครับ ดารุมะเนี่ยจะมีดวงตาสองข้างที่เป็นดวงตาขนาดใหญ่ แต่ ดารุมะเนี่ยจะไม่มีลูกตาครับ ต้องบอกเลยดารุมะจะไม่มีลูกตา เขาจะมีวิธีการขอพรด้วยนะ ดารุมะเนี่ยถ้าเราแต้มหมึกไปทางขวาทางตาทางขวาของดารุมะขวาทางนี้นะฮะ แต้มหมึกไปทางขวาขวาเนี่ยแล้วขอพร และเมื่อได้เมื่อไหร่ที่พรนั้นเป็นจริงนะครับ เขาจะให้มาแต้มทางซ้าย เพื่อเป็นการแบบเหมือนกับว่าเป็นคำสัญญาว่าจะต้องจะต้องทำให้สำเร็จประมาณนั้นนะครับ แล้วดารุมะเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเป็นรูปในส่วนของตุ๊กตาล้มลุก คนญี่ปุ่นเขาจะมีคติเลยว่าทำอะไรก็ให้เหมือนกับดารุมะ คือไม่มีวันล้มนะครับ ถึงล้มไปเจ็ดครั้งก็ต้องลุกขึ้นมาในหนที่แปดให้ได้ นี่ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนว่า ในภาวะการแบบนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้อ่านี่คือสิ่งที่อยากจะบอกในวันนี้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูที่นาฬิกากันครับ นาฬิกาก็สวยนะ นาฬิกาเนี่ยผมตั้งใจว่า จะใส่นาฬิกาเรือนนี้เองเลย เพราะว่า ผมเองก็เครียดครับช่วงนี้บอกเลยว่าโอ้โหปัญหาเยอะมาก แล้วก็เครียดกับสภาวะการทั้งหมดที่เกิดขึ้นในในตอนนี้เลย แล้วนาฬิกาตัวนี้ผมมองว่ามันจะเป็นตัวเหมือนกับคำสัญญาของผมว่าผมจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ แล้วก็ต้องสู้ไปกับเพื่อนๆให้ได้นะครับ เอาล่ะมาดูความสวยงามของนาฬิการุ่นนี้กัน เอาให้ดูที่แท็กก่อน นี่คือแท็กของนาฬิการุ่นนี้นะครับ จี เอ หนึ่งร้อย ดี เอ สี่ เอ เจ อาร์ รหัสบอลลูนเครื่อง ห้าศูนย์แปดหนึ่ง นี่คือแท็กของประเทศญี่ปุ่นนะ แท็กของเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ เอาล่ะ คราวนี้มาดูด้านหน้ากัน นี่ รุ่นนี้เนี่ยถามว่าผมชอบไหม คือเอาจริงๆผมก็แอบชอบรุ่นนี้อยู่แล้ว ผมก็เลยว่าจะเอาไว้เองนะครับ ผมชอบนาฬิกาที่เป็นสีแดงตัดสีดำแบบนี้ ผมว่ามันเท่แล้วมันก็ดูสปอร์ตนะครับ และรุ่นนี้อีกจุดที่ผมชอบนะคือหน้าปัดด้านใน หน้าปัดด้านในเนี่ยนะครับจะใช้หน้าปัดพื้นหลังเป็นสีขาวตัวเลขเป็นสีดำ มันทำให้ผมเนี่ยสามารถดูเวลาได้ง่ายนะครับ และเพื่อนๆสังเกตหน้าปัดดีๆ หน้าปัดด้านในของเขานะครับจะเป็นรูปดารุมะเลย คือมีดวงตาสองข้างเห็นไหมครับ นี่นี่คือเป็นลวดลายของดารุมะเลยแหละ คือทำออกมาดีมาก การออกแบบเนี่ยมีความหมายมากๆนะครับ ด้านบนนะครับเข็มเวลาด้านบนตรงนี้ที่ใช้จับเวลาก็เป็นรูปดารุมะเช่นกัน และอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะ พอในส่วนของตัวเรือนเป็นสีแดง สายเป็นสีดำ ในส่วนของ marker แล้วก็ดวงตาเนี่ยเป็นสีเหลือง คือมันเป็นสีที่ตัดกันแบบสวยงามมากๆ และมีการใช้สีขาวแล้วก็สีแดงข้างในอีก โอ้ รุ่นนี้ถ้าถามผมว่าการออกแบบเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมทำนาฬิกา G-Shock รุ่น GA-100 มานะ ผมว่ารุ่นนี้ออกแบบสวยที่สุดละ หลายๆคนอาจสงสัยแล้ว GA-100 เป็นยังไงพี่ ถ้าได้นาฬิกา G-Shock รุ่น GA-100 นะ มันจะเป็นดวงตาแบบนี้ แล้วก็เป็นระบบการดูเวลาแบบสองระบบแบบนี้ หน้าตาแบบนี้เลย นี่คือนาฬิการุ่น GA-100 จะเป็นโมเดลแบบนี้เลยนะครับอธิบายฟังนิดนึงนะครับ ต่อมาด้านบนให้เพื่อนสังเกต จะใช้ตัวอักษรสีดำ ผมว่ามันเท่นะ มันดูเท่มากเลยนะครับ โดยรวมนี่คือการออกแบบดีไซน์เนี่ยผมให้คะแนนเต็มเลย ผมว่ามันสวยมาก ปุ่มนะครับก็จะเป็นปุ่มสีดำทั้งหมด คือโมเดล GA-100 ตัวนี้นะครับเป็นโมเดลที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ และการออกแบบต่างๆเนี่ยจะเน้นความสปอร์ต จุดเด่นของโมเดล GA-100 คือการจับเวลา สามารถจับเวลาได้ในอัตราส่วน หนึ่งต่อพัน วินาทีเลยทีเดียว และรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับระบบพลิกข้อมือไฟติดอีกด้วย ขอกดไฟให้เพื่อนๆได้ชมเลยแล้วกันนะครับ กดปุ่มขวาบนตรงนี้หนึ่งครั้ง นี่คือไฟของเขา เป็นไฟสีส้มนะครับ และในเวลาที่เราปิดไฟมันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็จัดว่าสวยงามเลยนะสำหรับนาฬิการุ่นนี้ นอกจากนี้นาฬิการุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบพลิกข้อมือไฟติดหรือ auto light ขอกดให้เพื่อนๆได้ชมครับ กดปุ่มขวาบนค้างไว้ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สังเกตคำว่า เอ แอล นะฮะ มันจะมีคำว่า เอ แอล ตรงนี้ A Light ตรงนี้นะครับ ขึ้นมานั่นหมายความว่าเราได้เปิดระบบพลิกข้อมือไฟติดแล้ว พอเราทำการพลิกข้อมือไฟติดครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ มีระบบพลิกข้อมือไฟติดด้วยนะครับ นี่คือจุดเด่นของโมเดลนี้เลย คือจับเวลาได้ หนึ่งต่อพันวินาที มีระบบ auto light นี่คือจุดเด่นนะครับ คราวนี้มาดูความสวยงามมันต่อนะครับ สาย สายเป็นสีดำทั้งหมด กลัดสายด้านหลังนะครับ จะเป็นลวดลายของดารุมะเช่นกัน รุ่นนี้มีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าเสียดายมากคือจุดนี้ ให้เพื่อนๆดูดู คือปกติแล้วนาฬิกา Limited Edition เนี่ย คือรุ่นนี้มันเป็น Limited ที่ทำออกมาสวยนะ แล้วความหมายดีด้วย แต่ด้านหลังครับ ฝาหลังเนี่ยเป็นฝาหลังแบบธรรมดา นี่นี่คือความน่าเสียดาย ถ้าเป็นแบบฝาหลังที่มีลวดลายดารุมะอีกนะ ผมว่ารุ่นนี้มันจะครบเครื่องมากกว่านี้อีก แต่ผมก็คิดว่ารุ่นนี้แค่การออกแบบมันก็เพียงพอแล้ว ก็ถือว่าสวยละ แต่ถ้าอยากถ้าใส่มานะ มันคง perfect กว่านี้ในความคิดของผมนะครับ นี่คือสายด้านหลัง และรุ่นนี้นะครับไม่มีสติ๊กเกอร์ของ ซี เอ็ม จี สังเกตไหมนี่ไม่มีสติ๊กเกอร์เลยนะครับ เพราะเป็นรุ่นสินค้านำเข้านะครับ สาย เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เพื่อนๆเห็นชัดไหม ผมปรับโฟกัสนิดนึงนะครับ อ่า นี่นี่นี่เห็นภาพรวมทั้งหมดละ เป็นสีดำแดงสวยงาม นี่ครับ เอาละคราวนี้มาดูในส่วนของฟังก์ชันกันบ้างว่ารุ่นนี้มีฟังก์ชันอะไรและขนาดเท่าไหร่นะครับ ฟังก์ชันพื้นฐานของนาฬิการุ่นนี้ขอกดปุ่มซ้ายล่างให้ดูนะ ปุ่มโหมด กดหนึ่งครั้งครับ จะเข้าสู่ stopwatch stopwatch คือการจับเวลารุ่นนี้นะครับ สามารถจับเวลาแบบละเอียดได้หนึ่งต่อพันวินาที มี timer การนับเวลาถอยหลัง ดับเบิลยู ที คือ World Time สามารถดูเวลาโลกได้นะครับ นาฬิการุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกได้มากถึง ยี่สิบเก้า โซนเวลา หรือ สี่สิบแปด เมืองทั่วโลก ซ้ายล่างหนึ่งครั้งครับ Alarm คือการตั้งปลุก รุ่นนี้นะครับสามารถตั้งปลุกได้มากถึง ห้า ครั้งเลยแหละ และนี่ครับก็จบละ นี่ฟังก์ชันพื้นฐานเขาจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะสามารถที่จะทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนได้ ทนทานต่อแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะครับ กันน้ำได้มากถึง สองร้อย เมตรด้วยกัน ขนาดครับ วัดทางซ้ายไปทางขวา รุ่นนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง มิล ความลึกของกรอบครับด้านข้าง รุ่นนี้นะครับความลึกของกรอบของเขาจะอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า มิล เรียกได้ว่ามีขนาดที่ใหญ่แล้วก็หนานะครับ น้ำหนักตัวนี้มาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง กรัม ก็ถือว่าน้ำหนักเบาเลยนะครับ ราคาในปัจจุบันนาฬิการุ่นนี้ราคาปกตินะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าราคาลดแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย จนถึง ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอใส่นาฬิกาเรือนนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมว่าใส่บนข้อมือแล้วเป็นอย่างไรนี่ครับ ผมว่าสวยนะเรือนนี้ผมบอกเลยว่าผมเอาไว้เองครับ เพราะว่ามันสวยมากแล้วก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่มีความหมายนี่ครับ โอเค วันนี้ขอ review ไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และเพื่อนๆครับ เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ ทุกคนต้องรอดนะครับ ต้องรอดเลยนะครับ โอเค งั้นไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ